สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ กันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ครับจะพามาอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างก็มาติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนเลยก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำที่ต่อไปด้วยกันนะครับแล้วก็ขอนะครับ โปรโมทช่องใหม่นะครับก็มีช่อง Plern Zone Gaming นะฮะกับ Plern Zone ยูไนเต็ดนะครับผมก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็สำหรับใครครับที่หาเกมเอาไม่เจอนะครับในช่องนะก็สามารถดูได้ที่ playlist นะ playlist อยู่ที่ใต้คลิปก็มีนะครับท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องก็มีนะครับผมก็ ฝากไปดูด้วยกันเยอะๆแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคก็ในส่วนของกิจกรรมในวันนี้ก็จะมีหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นนะครับในส่วนของการ์ดใหม่นะฮะลูกกาชาการ์ด กาชาอ่า headwear นะครับหรือกิจกรรมต่างๆที่จะต้องทำรายวันนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมปกติกันก่อนนะครับ ก็เป็นกิจกรรมเดือนพฤศจิกายนนะ เดี๋ยวอันดับแรกเลยครับผม อ่าจะพาทุกคนเดินเข้าไปในเมืองก่อนนะครับ อยู่ข้างนอก quest มันไม่เด้งนะให้กลับเข้ามาในเมืองก่อนหลักๆนะถ้าเกิดว่า quest ไม่เจอเนี่ยให้ทุกคนเดินกลับมาที่พอนเทล่าก่อนนะเดี๋ยว quest มันจะเด้งขึ้นมานะมันจะเป็น quest ชมพูทางขวานะ เท่าที่เห็นเนี่ยมันจะมีอยู่ quest หนึ่งนะที่ผมเห็นนะ เนี่ยจะเป็น shopping carnival สักอย่างหนึ่งเห็นปะ shopping festival นะเออประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูในส่วนของอีเวนต์กันก่อนนะครับนี่มีหลายอันเลยมี quest ของวัตารุเก่าด้วยนะ อ่ะให้ทุกคนครับกดมาที่อ่าในส่วนของ New Event ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ Event Puzzle นะครับผมถึงจิ๊กซอว์นะ ในส่วนของจิ๊กซอว์เนี่ยมันจะมีเพิ่มมาอีกหนึ่งอันเป็น Prontera นะครับ Shopping Festival นะ อ่าก็เป็นเปิดจิ๊กซอว์นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ต้องทำ quest กิจกรรมในแต่ละวันเนี่ยเป็น event quest ต่างๆนะเพื่อนะครับสะสมนะครับปลดล็อกแล้วก็มาเปิดจิ๊กซอว์ทั้งบนให้ครบเก้าชิ้นนะครับเราจะได้รับของรางวัลนะครับอ่าโดยที่นะครับกิจกรรมในวันนี้ก็จะมีอยู่หนึ่งอันนะครับเป็น Prepare Shopping Festival Quest นะฮะอันนี้เราต้องทำแน่ๆหนึ่งอันนะ เราจะปลดอย่างน้อยหนึ่งอันวันนี้นะครับผม โดยนะครับผมในการปลดเนี่ย มันก็จะมีของรางวัลแจกทุกครั้งเป็นกล่องต่างๆอะไรพวกนี้เนาะอ่ะเรามาดูกันที่จิ๊กซอว์นะครับในส่วนของสามชิ้นกันนะฮะ ก็จะได้เป็นกล่องสีชมพูตัวนี้มานะกล่องนี้ได้อะไรนะครับกล่องนี้จะได้ในส่วนของอ่าเงินแสนห้านะแล้วก็ ในส่วนของอ่ากาชาเลือกได้นะ Playing Card Pack นะครับเลือกได้นะเบสอ่าเฟืองทองแล้วก็ Valkyrie Gift นะครับผมก็สามารถเอาไปใช้งานได้นะก็เป็นของดีๆทั้งนั้นนะครับผมต่อมานะครับผม อ่าหกจิ๊กซอว์จะได้เป็น rune มาด้วยนะได้ rune เพิ่มมานะครับแล้วก็ได้กล่องชมพูเหมือนเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่าถัดไปนะครับเก้าจิ๊กซอว์นะครับมันจะมีเพิ่มมานะครับเป็นกล่องแล้วก็จะมีนะครับ item ตรงนี้นะครับเป็นประเภทใบหน้านะมันจะเขียนว่าเซลล์นะครับอันนี้จะทำการตีนะครับกึ่งมนุษย์แรงขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็โดนกึ่งมนุษย์เบาลง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็น item ที่เขาแจกนะครับตอนเราเปิดครบเก้าจิ๊กซอว์นั่นเองนะฮะประมาณนี้นะ อ่าช้อปปิ้งก็ต้องมีคำว่าเซลใช่ไหม อ่ะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมแรกนะครับ เป็นการเปิดจิ๊กซอว์นั่นเองนะครับ เรามาดูกิจกรรมที่เราต้องทำนะครับ เป็นรายวันกันนะฮะ นี่ครับ shopping festival นะฮะ ก็เดินไปที่กลางพอนเทล่าได้เลยนะครับผม อ่า ไล่ไปไล่ไปไล่ไปนะครับ อ่า นี่ครับ ก็เดินมาถึงตรงกลางนะ จะมี เอ็น พี ซี อยู่ตรงกลางตรงกลางเลยอะนะฮะ อยู่ตรงกลางแท่นตรงนี้เลยข้างๆมังกรนะ อ่าคุยเลยนะครับ เป็นกิกินะครับผม อ่า คุยเป็ดเป็นกิจกรรมแชร์นั่นเองนะครับผม ปึ้งเรียบร้อยจะได้เหรียญพอเทล่ามาช้อปปิ้งมานะครับ เป็นเหรียญสีทองสองเหรียญนะครับผม อ่ากดไปที่ Event Puzzle นะ ก็จะผ่าน quest นะครับเนี่ย พอเรากดตรง quest เราก็จะได้เพิ่มมาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เดี๋ยวลองกดดูไหมเป็นสามเหรียญนะครับ ถามว่าเหรียญนี้ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ มันจะเป็นเหรียญซื้อของนั่นเองนะครับผม กดไปที่กระเป๋าก็ได้นะ แล้วก็ไปที่อันที่สองอันสุดท้ายนะครับ นี่ครับ Prontera Shopping Point นะ ก็สามารถที่จะไปแลกอะไรได้บ้างนะครับ ก็ไปแลกได้หลายอย่างเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการ์ด เนี่ย เป็น paying by card paying by คูปองนะครับ ซื้อการ์ด นี่ครับ ถ้าเป็น paying by card เนี่ยจะเป็นส่วนปากนะ ก็ได้ move speed ห้าเปอร์เซ็นต์ skill damage แรงขึ้น สามเปอร์เซ็นต์นะครับผม ฝากข้อมือได้ เอ็ม เอ ที เค สามด้วย สามสิบ เนาะ ก็เป็นไอเทมที่เราสามารถแลกได้นะ เออ เป็น playing by card นะ อันที่สองเป็น shopping festival คูปองนะครับ ถามว่าอันนี้ได้อะไรบ้างนะครับ ถ้าซื้อไปเนี่ย มันก็จะเอาไปใช้พวก อ่า ตั๋วเมาส์นะครับ ตั๋วปีกนะครับ แล้วก็มีตั๋ว อ่า costume อะไรประมาณนี้นะ ห้าเหรียญนะครับผม ต่อมาเป็นการ์ด Prontera Shopping Festival Card นะ เป็น การ์ดที่ อ่า ให้ damage นะครับ ให้ job นะครับ ให้ อี พี ให้ base ให้ job นะครับ สำหรับสายฟาร์มเลยอันนี้นะครับ สิบห้า เหรียญ แล้วก็ อ่า Fortune Coin Lucky Coin นะ หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ แลกได้เลยนะ ก็ใช้เหรียญสีทองตัวนี้มาแลกนะครับผม กิจกรรมมีทำทุกวันนะครับ เป็นกิจกรรมรายวันนั่นเองนะ อ่า มาทำกันได้นะครับผม ต่อมานะครับ เรามาทำ quest คงค้างกันนะครับ เป็น quest วาตาลุนะครับ เป็น quest รายวันของวาตาลุนะ ก็ทำต่อเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราสามารถทำได้นะครับ ในส่วน quest วาตาลุเนี่ยน่าจะจะหมดวันที่สี่นะ ก็มาเก็บแต้มเก็บของกันเพื่อเอาไปแลกของได้เลยนะ อ่ะเขาก็พาเรา warp มาที่ที่หนึ่งนะครับ ก็ไม่ยากนะ ในการทำ quest วาตาลุเนี่ยรายวันเนี่ยมันจะได้ในส่วนของอ่าเหรียญกาชาตู้วาตาลุครับ แล้วก็กล่องสีเทากล่องหนึ่งนะ แล้วก็จะมีแต้มสีแดงๆอ่ะนะครับ ที่เอาไว้แลกของ limited นะครับผม อ่ะแล้วก็คุยกับพวกกลุ่มวาตาลุครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ น่าจะเป็น quest ตีมอนนะครับ ปกติจะเป็น quest ตีมอนทุกวันเลยนะฮะ อ่ะเดินตามเข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรออกมาแน่ๆ เอ้าต้นไม้บังนะ อ่านี่มี monster ออกมาตัวหนึ่งนะ เห็นอยู่สีม่วงๆ นี่ครับเขาให้ตีไงจริงด้วยใช่ไหม หลอดออร่านะ ไอตัวที่เราเจอใน dungeon นี่หว่า อ่ะเราก็ตีมันนะครับ อ่าตีไปเลยนะครับ ไม่มีอะไร ง่ายๆนะครับ อัดชิวๆเลยตีสองทีก็ตายแล้วนะครับ อ่าเรียบร้อยครับ อ้าว teleport กันหมดเลยนะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับผม อ่ะสำหรับ quest คงค้างแต่ละวันนะ จริงๆมันมี quest ลง dungeon ด้วยแต่ผมไม่ได้ไปลงให้นะ เอาแค่นี้ก่อนละกัน อ่าเนี่ยได้กล่องมันปะได้เหรียญกาชาแล้วก็ได้แต้มสีแดง อ่านี่ก็ แล้วก็มีอันนึงนะครับ เมื่อเราทำ quest ครบ ห้า วันนะ จะได้ item หนึ่งชิ้นนะครับ เป็น blueprint นะ ทุกคนน่าจะได้กันวันนี้นะ ถ้าเกิดทำตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ จะได้นี่ครับ flying นะครับ เกนจินมารุ blueprint นะครับ เป็นหางหุ่นยนต์นั่นเองนะ ก็ได้เลือด สองร้อย แล้วก็โดน damage เบาลง สามเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ craft ได้เลยนะครับ item craft ก็ง่ายๆนะ หาได้ง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับ ได้ item มาแล้วนะครับผม อ่ะทุกคนน่าจะได้นะครับ กันทุกคนในวันนี้นะ ถ้าเกิดทำติดต่อกัน ห้า วันนะครับผม อ่า โอเค ก็เป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับผม ก็โอเค ผมก็ก่อนจะจากกันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe ด้วย Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ